เห็ดขอน เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดหูหนูเจ้า เนี่ยเจ้า แล้วก็มีดอกต้างนางแลวตวยนะ ใผอยากเนี่ย เหมาะ สดชื่นขนาดเลย เป๋นอะหยังตี้สุดยอดเลยอะ บ่สบายมาเนี่ย 3-4 วันแล้วอะ กิ๋นข้าวต้มติดกั๋นมานี่ 3-4 วันแล้วอะ โอ้ย ก่ำลังได้กิ๋นพริกกิ๋นเกลือนะเจ้า เหมาะขนาดเลย ลำ เหมาะ ปี้ปูไข่อบปลาทูเจ้า อบปลาทูแอมเจ้า อันนี้ปี้ปูไข่นะเจ้า อบในหม้อลมร้อนนะเจ้า วันนี้นะ กำแรกก็ว่าจะทอดนะเจ้า กึ๊ดไปกึ๊ดมา อบในหม้อลมร้อนดีกว่านะเจ้า ง่ายดีเจ้าเนาะ แล้วก็บ่ต้องใจ๊น้ำมันตวยอะกะ เดี๋ยวจะได้บ่ตุ้ยอีเลย สลิดนักนะเจ้า ใจ๋เนี่ยเจ้า ขี้คร้านเจ้า <laughs> ขี้คร้านมากกิ๋นนี่นะ นี่หันก่อ ปลาทู เหมาะ ลำ สบายใจ๋กิ๋นข้าวกับปลาทูขะลำนะเจ้า บ่สบายเนี่ย ก็ได้ก็บ่มีความสุข ใค่หลับอยู่ตลอดเวลา <laughs> เหมาะ 3-4 วันเนี่ย ปี้กิ๋นยาน่ะ ขมปากขมคอขนาดเลย กิ๋นข้าวก็บ่ลำ วันแรกเลยตี้กิ๋นน้ำพริกน้ำเกลือนะเจ้า ก็คือ เครื่องเทศมันก็ มา หอมมาอีกแม่ ใส่ผักลาดด้วยนะเจ้า หอมอ้อย อ้อย อ้อย <laughs> พริกหูหนูเจ้า ใส่ผักลาดผักแคเหียมเหมาะ ลำ มันลำขนาดนี้บอกลูก จะได้บ่มีข้าวเหนียว ก็เลยหุงข้าวเจ้า จะนึ่งข้าวก็บ่ได้มา นะ กำอ้างนะ วันนี้นะ ปี้ปูไข่ขอระบายความในใจ๋หน้อยนะเจ้า บ่สบายแล้วหน้อยนึ่งเนาะ ใค่หลับใค่นอนเจ้า กิ๋นยาก็ง่วงเนาะ อบรมใบผู้ประกอบการเจ้า ร้านอาหาร 8 ชั่วโมง อี่ป้ออี่แม่ ใค่หลับขนาดนั้น แต่ก็ต้องตั้งใจ๋อบรมนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นมีข้อสอบตวย ถ้าอบรมเสร็จ เฮาต้องทำข้อสอบตวยนะเจ้า 50 ข้อ ถ้าเฮาจะผ่านได้เนี่ย เฮาจะต้องผ่าน 80% เจ้า โอ้ my god ผิดได้น้อยเดียว ปี้ปูไข่ก็เลยแบบว่าตั้งใจ๋ฟังขนาดเจ้า ต๋าก็หวานเจี๊ยะเจ้า <laughs> เอ็นดูขนาดเลย สอบข้อสอบก็ยากเห็นเนอะ แอบยาก อื้อหือ หัวสมองก็บ่ได้ใจ๊มาเมินนั่นนะเจ้า <laughs> เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียนะเจ้า อื้อหือ สารปนเปื้อนในอาหาร หลายอย่างหลายสิ่งนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋น สถานที่ อาหาร ผู้ประกอบอาหาร ภาชนะใส่อาหาร สัตว์ บ่ว่าจะเป๋นสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป๋นแมลงสาบ แมลงวัน แมลงหวี่ต่างๆ นานาเจ้า ตั๋วนำเชื้อโรคอะเจ้า อย่างเข้มข้นเลยเจ้า สุดยอดเลยเจ้า ปี้วันนี้นะ 8 ชั่วโมงเต็ม ข้อสอบหนักนะ จริงๆ ไม่ง่ายเลยทุกคน ปี้ได้ 90% นะสู ปี้ผ่านแล้วนะ ปี้ได้ใบประกาศนะเจ้า ผู้ประกอบการร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เหลือแค่ไปขอใบรับรองแพทย์ตี้โรงพยาบาลนะเจ้า แล้วก็ไปยื่นเอกสารผู้ประกอบการร้านอาหารนะเจ้า จะมีอายุได้ 3 ปี๋นะเจ้า 3 ปี๋ก็ต้องยื่นขอเพื่อต่ออายุใหม่นะเจ้า ไม่ง่ายเลยนะคะ เลย เนาะ อยู่ใก้ๆ จะมากิ๋นอันเนี้ย มันเป๋นหยังปะนะ ดอกต้างนางแลว บ่ได้แก๋งใส่จิ๊น บ่ได้แก๋งใส่ป๋าแห้งเน่อ แก๋งใส่ห่าเจ้า มา หอมผักละ <laughs> ปี้ปูไข่ก็เลยอบนะเจ้า ป๋าทูแอ้มนะเจ้า มันมีโปรตีนหื้อหน้อยนะเจ้าเนาะ <laughs> อร่อย ป๋าทู ป๋าทูลำๆ ป๋าทูอบนะเจ้า เปิ้นจะลำเจ้า บ่มัน บ่มันน้ำมันก็อร่อย ปี้ปูไข่ชอบ นี่ ยามน้อยก็ใหญ่มาย้อนป๋าทูเนี่ยนะเจ้า อี่แม่เลี้ยงมาใหญ่ย้อนป๋าทูเนี่ยเจ้า ป๋าทูไข่ต้ม ป๋าทูไข่ต้มนะเจ้า ยามน้อยนะ เลี้ยงง่ายเจ้า สมัยแต่ก่อนนะเจ้า แม่ก็ป้อนป๋าทูข้าวเหนียวอย่างเจ้าอั้นนะเจ้า ได้กิ๋นกับข้าวกับน้ำอย่างอั้นนะเจ้า ก็ถือว่าดีแล้วเจ้า ใหญ่มาเป๋นคนก็แล้วเนาะ <laughs> เป๋นคนงามนี่ <laughs> บ่ได้ใผอยากกิ๋นหยังก็ได้กิ๋นหมดแล้วนะเจ้าเนาะ ขอบคุณนะเจ้า พระคุณของคุณป้อคุณแม่แต๊นะเจ้าเนาะ คุณป้อคุณแม่นะเจ้า ตี้เลี้ยงดูนะเจ้า เฮามาจ๋นเฮาเป๋นเฮาในวันนี้นะเจ้า บ่เกยลืมบุญคุณของป้อของแม่เลยเจ้า มีแต่จะฮักนะเจ้า ฮักขึ้น ฮักขึ้น ฮักขึ้นตึงวัน ตี้ผ่านมาปี้ปูไข่ก็ว่าปี้ปูไข่ฮักแม่ฮักป้อแล้วนะ แต่ต๋อนเนี้ย ตั้งแต่มีลูกเนี่ยเจ้า ความรู้สึกว่าฮักแม่ ฮักป้อขนาดเลยเจ้า มันเป๋นความรู้สึก ความรู้สึกนั่นน่ะ ความรู้สึกตี้เฮาได้เป๋นแม่อะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะ มันก็เลยความรู้สึกว่า เออ เนาะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้ย บ่าก่อนเฮาดื้อเปิ้นจาใดนะ เฮาแบบแอ่วเก่งจาใดนะ เฮาบ่ฟังกำเปิ้นจาใดนะ อย่างเนาะ ยังเปิ้นเสียใจ๋จาใดฮ้องเนาะ เป๋นวัยรุ่น เอียกะ แอบด้าน <laughs> มีหมดน่ะเนาะเจ้าเนาะ น่ะ วันตี้เฮามีลูกนะ ลูกก็ด้านเฮาจะอั้นเฮาเนี่ยจ้ะ ความรู้สึกเหล่านั้นก็เลยย้อนกลับมาหาเฮา แบบนั้นน่ะ เฮาอยากกับเปิ้นอะ เปิ้นให้ไปเสียใจ๋อย่างเงี้ยกะ <laughs> ตลกดีเนาะ คนเฒ่าเนี่ย อู้กั๋นเรื่องซี้ มันก็เลย ดอกนางแลวก็ลำนะเจ้า ดอกนางแลวนะ กิ๋นง่าย ปี้ปูไข่นะ กิ๋นง่ายขนาดเลย อร่อย มีความสุข กิ๋นข้าวกับปลาทูกะลำนะเจ้า <laughs> ลำขนาดเลย อยู่ใก้จะจวนมากิ๋นข้าวตวยกั๋นแล้วแน่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวปี้ปูไข่ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะ อู้ไปอู้มาปลาทูนะเจ้าก็จะหายไปตั๋วแล้วเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเฮาก็มาปะกั๋นใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย